สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมแนวทางเลขเด็ดสำนักดังมาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลงานของแอดข้าวปั้นค่ะ ชุดสรุปบนของรัชนกมีโชคนะคะ ชุดสรุปของแอดระเด่นค่ะ หนุ่มตาคลี แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูของอาจารย์ธนศักดิ์กันก่อนเลยนะคะ อันนี้จะเป็นชุดสามตัวบนแล้วก็สองตัวบนของเขาค่ะ เอฟ ซี ท่านใดที่ชื่นชอบก็มาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้นะคะ ตัวเลขของเขาให้มาก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันเนาะ ก็ลองนำไปเทียบชนกับสำนักอื่นก็ได้นะคะ อาจจะได้ตัวเลขที่น้อยลง ส่วนอีกหนึ่งข้อมูลจะเป็นชุดข้อมูลสองตัวล่างค่ะ ก็ให้มาค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันเนาะ ตัวเน้นของเขาก็จะมีปากกาแดงวงกลมอยู่นะคะ หรือใครชื่นชอบเลขดับก็ลองหามาตัดเพื่อลดต้นทุนกันได้ อาจจะได้ตัวเลขที่น้อยลงค่ะ แอดก็ขอบคุณของอาจารย์ธนศักดิ์ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของคนสัมผัสเลข แนวทางงวดนี้ชุดฟันธงของเขา สามตัวก็จะให้ สามหกห้า สองตัวก็จะมี ห้าสี่ ส่วนชุดข้อมูล สองตัวนะคะ ชุดรวมก็จะมี ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าสี่ แล้วก็ ห้าเก้า แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นชุดสรุป สามตัวบนของชายกูรนะคะ แนวทางงวดนี้ค่ะของเขาก็จะให้ เจ็ดแปดห้า เจ็ดแปดศูนย์ หนึ่งเจ็ดห้า หนึ่งเจ็ดเก้า หนึ่งเจ็ดสี่ แล้วก็ หนึ่งเจ็ดห้า ตัวเน้นก็คือ ห้าแปดเจ็ด กับ เจ็ดแปดศูนย์ นะคะ ส่วนตัวกันก็จะให้ เจ็ดศูนย์เก้า แล้วก็ หนึ่งศูนย์เก้า ต่อมาจะเป็นชุดสองตัวพิกัดบนค่ะ ตัวเน้นก็จะเน้นไปที่ เจ็ดแปดแปดเจ็ด นะคะ ตัวรองก็จะมี แปดศูนย์ เจ็ดศูนย์ ตัวกันก็คือ เจ็ดห้าแปดห้า ค่ะ อันนี้เป็นชุดสองตัวพิกัดบนนะคะ ส่วนข้อมูลชุดล่างตัวเน้นของเขาก็เน้นไปที่ สองห้าห้าสอง ตัวรองก็จะมี สองสาม สองสี่ ตัวกันก็คือ สองศูนย์ ค่ะ แอดก็ขอบคุณผลงานของชายกูลด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของคนชอบซื้อหวยกันเลยค่ะ แนวทางงวดนี้ชุดบนล่างของเขา สองตัวก็จะให้ สี่แปด สี่เก้า หกสี่ สามศูนย์ สามเก้า แล้วก็ ศูนย์สี่ ค่ะ ของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ชุดต่อมาจะเป็นของแอดเก้นะคะ รันชุดบนภาพพื้นหลังสีม่วง แนวทางงวดนี้จะให้เลขเด่นมาก็คือเลขเก้ากับเลขห้า ส่วนชุดอื่นๆที่เป็นภาพพื้นหลังสีฟ้าแล้วก็สีชมพูแอดได้อัปโหลดไปแล้ว สามารถรับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเรา แอดก็ขอบคุณของแอดเก้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของหนุ่มตาคลีกันเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะ ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้เด่นบนของเขาให้เลขห้า ชุดฟันธงก็จะให้ ห้าเจ็ดเก้า ข้างล่างก็จะเป็นตัวกลับของเขานะคะ ส่วนชุดรองค่ะก็จะให้ เจ็ดห้าแปด แปดห้าเก้า เก้าหกห้า ระวังชุดเบิ้ลก็คือ ห้าห้าหก ห้าห้าเจ็ด ห้าห้าแปด แล้วก็ ห้าห้าเก้า ก็ตัวเด่นของเขาก็มักจะเข้าดีเดินดีอยู่นะคะ ใครชื่นชอบก็มาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้เลย แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ของแอดข้าวปั้นกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผลงานแนวทางงวดที่ผ่านมาค่ะ ของเขาก็เข้าไปชุดสามตัวตรงๆเลยสำหรับ หกศูนย์สาม ส่วนแนวทางงวดนี้แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว เอฟ ซี ท่านใดที่ชื่นชอบก็มาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้เลยนะคะ เห็น เอฟ ซี ถามหากันมาอยู่เนาะ ชื่นชอบตัวเลขคู่ไหนยังไงก็ลองเม้นบอกแอดกันบ้างนะคะ เผื่อเรามีโชคมีลาภร่วมกัน แอดก็ขอบคุณของแอดข้าวปั้นด้วยค่ะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นชุดสรุปบนของรัชนกมีโชค อันนี้แนวทางงวดที่แล้วให้มาก็เข้าไปอยู่นะคะสำหรับ ศูนย์สาม ค่ะ ชุดสามตัวก็เกือบแตกไปอยู่เนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้นะคะ เด่นบนของรัชนกมีโชคให้เลขหก ชุดสามตัวก็จะให้ ห้าหกเก้า หกหกเก้า ห้าหกศูนย์ หกหกศูนย์ สองตัวจะให้ หกเก้า กับ หกศูนย์ นะคะ ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณของรัชนกมีโชคด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ของแอดระเด่นกันเลยนะคะ ชุดสรุปของเขา อันนี้แนวทางงวดที่แล้วให้มาชุดบน ก็เข้าไปอยู่สำหรับ สามศูนย์ศูนย์สาม นะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้เด่นบนของเขาจะให้เลขสองกับเลขสาม เจาะสามตัวก็จะให้ เจ็ดสองเก้า เจ็ดสองสี่ เจ็ดสามแปด หนึ่งเก้าเจ็ด แล้วก็หนึ่งเก้าหก สองตัวพิกัดบนก็จะมี สองเก้า สองสี่ สามแปด หนึ่งเก้า แล้วก็เก้าเจ็ด ส่วนข้อมูลชุดล่างเลขเด่นจะให้เลขหนึ่งกับเลขสอง ตัวเจาะก็จะมี หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองแปด แล้วก็สองเก้า นะคะ ตัวเน้นของเขาก็จะมีดอกจันนะคะ สีแดงๆอยู่เนาะ ใครชื่นชอบยังไงก็แคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้ ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณของแอดระเด่นด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็เมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้ค่ะ เดี๋ยวถ้าแอดเจอแอดจะนำมาแบ่งปันให้นะคะ ส่วนคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ